ไฮโซพกโพสต์แล้วหลังถูกจับตารักอั้มพัชราภาสะดุดเพราะมือที่3กลายเป็นประเด็นที่ถูกจับตามองขึ้นมาทันทีสำหรับความสัมพันธ์ของคู่รักซุปตาอั้มพัชราภากับแฟนหนุ่มไฮโซพกหลังจากไร้ภาพทั้งคู่ร่วมเฟรมฉลองปีใหม่ด้วยกันเหมือนทุกปีที่ผ่านมาต่อมาก็มีกระแสข่าวลือตอกย้ำรักร้าวของอั้มและไฮโซพกโดยอ้างว่าวงในหลุดมีเรื่องราวของมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งเป็นคนที่อยู่ในวงการบันเทิงมาสักพักแล้วแต่ไม่ขอลงรายละเอียดว่าเป็นนางเอกหรือนางร้ายโดยล่าสุดไฮโซพกได้ออกมาชี้แจงถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นผ่านสตอรี่ IG ทันทีว่าใจเย็นๆครับพี่ๆผมขออยู่คนเดียวกับครอบครัวกับคินตะก่อนครับไปกันใหญ่ละงงเบอร์10ส่วนคินตะก็คือน้องหมาของไฮโซพกค่ะส่วนรายละเอียดของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรคงต้องรอฟังจากปากทั้งคู่เองดีกว่าค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ